ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอัมพร สวัสดีค่ะ
อย่าร้องลูกอย่าร้องเนี่ยเอออย่าร้องเดี๋ยว ฉันลำบาก มาเนี่ยเอออย่าร้อง ถ้าร้องเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวแม่งจะเล่นงานกูเอออย่าร้องอย่าร้อง อยู่เฉยเอออยู่เฉย ประมาณนี้ครับหมาแพนด้าบอกว่าอยู่เฉยปกติ คอกเดียวกันมันกัดนะครับอีอีตัวขาวมันกัดเลย แต่อีตัวนี้ไม่กล้ากัดนะ
เพราะว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าค่ะจะมีคน direct เข้ามาถามเยอะมากว่าชุดของที่ไหน
เพราะมัน มันกลัวแม่แม่นอนอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
อะไรถามเข้ามาค่อนข้างบ่อยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ขนาดเป็นหมายังรู้เรื่องนะครับ หมายังรู้เรื่อง บอกอย่าร้องเลยกูลำบากเหลือเกินตอนนี้ประมาณนี้
โอเคงั้นเราก็น่าจะมีคน
อย่ากูขอร้องเหอะแพนด้าบอก
ขายแล้วก็น่าจะมีคนซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
ขอร้องเหอะขอร้องเหอะ
ก็อยากลองดูก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่ยังแบบไม่เคยทำ
เป็นเป็นบทพิสูจน์เลยครับลองเอาขังใส่กันดูว่ามันจะกล้าทำไหมฮะ ไม่กล้าครับไม่กล้า อีตัวใหญ่นี่ก็ไม่กล้านะไอตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่กล้าครับ
โอ้โหถ้าถ้าเองคอยดูยังไงก็คอยแบบบักว่า
ตัวนี้อย่ากวนแค่ไหนก็ไม่กล้านะฮะ ขนาดหมายังรู้ภาษานะฮะ ชักรำคาญนะแพนด้าชักรำคาญ ก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ติดตามด้วยนะครับ